วันนี้ที่เทศบาลตำบลคลองพลู อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี สมาคมคืนรากแก้วสู่ดินจังหวัดจันทบุรี ได้จัดกิจกรรมปลูกป่า ในพื้นที่สวนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายสมหมายวิเชียรฉันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในกิจกรรมมีรองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำองค์กรภาคเอกชน และกลุ่มพลังมวลชน ร่วมปลูกต้นไม้บริเวณโดยรอบเทศบาลตำบลพลวง นอกจากนี้ยังมีการมอบกล้าพันธุ์ต้นตะแบกจำนวน สี่พัน ต้น แก่เกษตรกรชาวสวนผลไม้ ในพื้นที่อำเภอเขาคิชกูฏ เพื่อนำไปปลูกแซมในพื้นที่สวนผลไม้ สร้างความชุ่มชื้นแก่ผิวดิน ตามโครงการคืนน้ำสู่แม่น้ำ ด้วยการคืนรากแก้วสู่ดิน ที่สมาคมคืนรากแก้วสู่ดินจังหวัดจันทบุรี รณรงค์ให้ความรู้แก่เกษตรกร และนำมวลชนร่วมปลูกต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแก้วในพื้นที่ต้นน้ำมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมา รวมทั้งพยายามผลักดันให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องได้ส่งเสริมรณรงค์ให้ประชาชนปลูกไม้เศรษฐกิจที่มีรากแก้วในพื้นที่สวนผลไม้ของตนเอง และสามารถตัดขายสร้างรายได้แก่ครอบครัวได้ ในลักษณะอุตสาหกรรมครัวเรือน ซึ่งจะสร้างประโยชน์ความสมบูรณ์แก่ทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน